จากภาพที่เห็นอยู่นี้ มีอยู่บริเวณหนึ่งนะคะ ที่เป็นตัวอย่างของการพาความร้อน ให้เพื่อนๆลองแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันดูนะคะ ว่าบริเวณที่หนึ่ง สอง หรือสาม บริเวณใดกันแน่ที่มีการพาความร้อนเกิดขึ้น คิดหาคำตอบกันได้หรือเปล่าคะ ถ้ายังไม่แน่ใจว่าจะตอบข้อไหนดี ก็ไม่เป็นไรค่ะ เรามาลองฟังนิยามความร้อน ของการพาความร้อนจากพี่ยูเรนัสกันก่อนนะคะ แล้วค่อยนำความรู้มาวิเคราะห์เพื่อหาข้อสรุปกันนะคะ ทราบนิยามความหมายของการพาความร้อนกันไปแล้วนะคะ ตอนนี้ทุกคนคงจะวิเคราะห์กันได้แล้วใช่ไหมคะ ว่าในภาพนี้บริเวณใดมีการพาความร้อนเกิดขึ้น ให้ทุกคนลองคิดดูนะคะว่าจะเป็นข้อไหน หนึ่ง สอง หรือสาม เราสามารถนำหลักการพาความร้อนมาใช้อธิบายการเกิดปรากฏการณ์ธรรมชาติได้ด้วยนะคะ แต่ว่าจะเป็น ปรากฏการณ์อะไรทุกคนพอจะทราบไหมคะ ถูกต้องค่ะ คือการเกิดลมนั่นเอง การเกิดลมเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติที่เราสามารถอาศัยหลักการพาความร้อนมาอธิบายสาเหตุหลักในการเกิดได้นะคะ